สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่การถ่ายทอดสดค่ะ หลังจากการสัมมนา ThaiHealth The Power of Change นั่นเองนะคะ และในตอนนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งก็ได้อยู่กับคุณพันยศอัครอมรพงศ์ค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทกลุ่ม ThaiHealth Group นั่นเองนะคะ คุณพันยศคะ ในวันนี้นะคะเราได้มีการจัด The Power of Change ขึ้นนะคะ ครั้งแรกเลยที่ภาคใต้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ มาที่หาดใหญ่นะครับเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มาหลายครั้งแล้วก็ทำเรื่องของเกี่ยวกับสถานีวิทยุนะครับรวมไปถึง การวางแผนงานในช่วงที่ผ่านมาก็ประจวบกับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดความไม่สงบนะครับก็เลยทำให้โปรแกรมเนี่ยถูกเลื่อนออกมาจนถึงวันนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงถึงเลือกเป็นหาดใหญ่อะคะ
จริงๆหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่อย่างที่น่าสนใจตั้งแต่ลงเครื่องบินมานะครับมา ตอนแรกนี่ไม่อยากจะแวะเข้ามาที่นี่เลยนะครับเห็นตลาดกิมหยงนะครับต้องบอกว่าเป็นย่านเศรษฐกิจจริงๆแม้กระทั่งที่ผ่านมาจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะครับมีการวางระเบิดในพื้นที่ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังยังถือว่าเป็นเมืองที่ มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงนะครับคนพื้นที่มีการค้าขายกันอย่างคึกคักพอสมควรอย่างที่วันนี้เห็นเนี่ยก็ยังมีรถติดอยู่นะครับในช่วงที่เดินทางมา
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับจริงๆแล้วเนี่ยบริษัท ThaiHealth เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เปิดโอกาสเนอะสำหรับการทำธุรกิจนะคะ แล้วคิดว่าการที่เรามาจัด The Power of Change อะค่ะจะเป็นการช่วยส่งเสริมทางด้านธุรกิจยังไงในภาคใต้บ้างอะคะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นการยกระดับนะครับอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ในวันนี้เนี่ยอย่างเช่นเราก็มีการทดลองการการถ่ายทอดสดนะครับในรูปแบบใหม่ซึ่ง น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า สิ่งต่างๆนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย จะทำให้ นักธุรกิจเครือข่ายนะครับนักธุรกิจอิสระต่างๆหรือแม้แต่ผู้ประกอบการเนี่ยมีโอกาสได้ นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในธุรกิจของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ไทยเฮลท์เราก็มีความปรารถนาดีนะครับในการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับหลายๆค่ายนะครับรวมไปถึง คนที่มีอาชีพนักธุรกิจอิสระนะครับได้ได้รู้ได้ทราบว่าเราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยวงการนี้ต้องช่วยเหลือกันนะครับต้องจับมือกันเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเราก็ต้องอยู่กันด้วยความความสงบแล้วก็ ช่วยกันทำมาหากินดีกว่านะครับ
ค่ะ อย่างที่ภายในงานสัมมนานะคะ คุณบรรยศบอกว่า โอ้โห กระแสในเรื่องของปีหน้าเนี่ย อาจจะมีคนที่ต้องเดินออกจากที่ทำงาน ตกงาน นักศึกษาจบออกมา อาจจะไม่ได้มีงานทำนะคะ คิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย คือ ตรงไหนบ้างที่เรามองเห็นแล้วเรามองว่าเราน่าจะช่วยเขาได้อะคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่า มันมีกระแสมานานแล้วนะครับตั้งแต่เกิดความไม่สงบนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของภาคใต้เองก็ดีแล้วก็ทั่วประเทศก็ดีนะครับเรื่องของเอ่อความขัดแย้งนะครับภายในบ้านเมืองของเราเนี่ยทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยก็มีการชะลอตัวนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับหรือในประเทศเนี่ยก็ พยายามที่จะชะลอการลงทุนเอาไว้ทั้งหมดเลยฉะนั้น ธุรกิจ อย่างวันนี้อย่างธุรกิจอิสระนะครับอย่างของ ThaiHealth International เองก็ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ให้โอกาสอย่างแท้จริงนะครับด้วยการผนวก อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอย่างวันนี้เราก็ยังเอาการถ่ายทอดสดนะครับขึ้นมาขึ้นมาเล่นนะครับมาให้สมาชิกได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ย ในต่างประเทศก็ดูเราอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยฟ้ารุ่นรุ่งเองก็ไม่เคยไปสัมมนาที่ไหนแล้วมีการถ่ายทอดสดแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าคุณคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันด้วยนะคะแนวคิดอะไรที่ที่ทำให้เรากล้าที่จะนำเทคโนโลยีในเรื่องของการถ่ายทอดสดเอามาใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจอะคะ
ผมว่ายุคนี้มันต้องแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ อย่าอย่าคิดถึงการแข่งขันกันมากจนเกินไป วันนี้ ผมก็เองก็ทำอยู่ในธุรกิจในแวดวงนี้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าในสิ่งที่ ทุกคนต้องการนะครับผู้ประกอบกิจการนักธุรกิจอิสระเนี่ยต้องการอะไร ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแต่ก็ไม่มีใครทำให้ดูไม่มีใครมาแบ่งปันนะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าผมมองธุรกิจภาพรวมมากกว่าผมเองก็เป็นคนไทยคนหนึ่งฉะนั้นผมอยากให้ธุรกิจขายตรงบ้านเรานะครับธุรกิจสายบ้านเราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันแม้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ได้ เยอะแยะมากมายอะไรนะครับเพราะว่าเราก็เป็นบริษัทที่เล็กๆไม่ได้บริษัทที่ใหญ่นักแต่ว่าจิตใจเรายิ่งใหญ่นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆผู้ร่วมธุรกิจไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็ดีหรือนักธุรกิจอิสระก็ดีเนี่ย หันหน้าเข้าหากันนะครับสร้างความสามัคคีให้กันรวมไปถึง ช่วยกันพัฒนาในวงการนี้ให้ดีขึ้น ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเนาะในในเรื่องของความสามัคคีนะคะในชั่วโมงนี้ในประเทศไทยของเราด้วยนะคะหันกลับเข้ามาสามัคคีกันนะคะเราก็สามารถสำสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะอยากให้คุณบรรยศนะคะช่วยฝากเรื่องราวดีๆฝากข้อคิดดีๆฝากไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ แห่งหนตำบลใดในประเทศไทยหรืออยู่ที่เมืองใดในต่างแดน
ก็ ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มามอบสิ่งดีๆนะครับให้กับสมาชิกนะของ ThaiHealth นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมชาติกันนะครับต้องบอกว่าวันนี้ต้องพูดถึงเพื่อนร่วมโลกเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกนะครับ ธุรกิจที่ดีๆนะครับมีอยู่เยอะ แล้วก็ธุรกิจที่ไม่ดีก็มีอยู่เยอะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจลงทุนอะไร ศึกษาข้อมูลให้ดีครับ ศึกษาข้อมูลของบริษัทให้ดี ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลาย ๆ โครงการที่ทางบริษัทนะครับทางผมกับทีมงานเนี่ยได้หารือกัน วันนี้เราเริ่มที่จะจับกลุ่มกันนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาองค์กร ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ค่ายนะครับรวมไปถึงหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยก็เริ่มมีการจับมือกันประสานกัน แล้วก็สร้างความสามัคคีให้กัน เพื่อที่จะนำพาประเทศชาตินะครับไปสู่ ความยิ่งใหญ่นะครับความสงบสุขในอนาคต ก็ขอฝากให้ต้องบอกว่าต้องฝากให้ทุกคนรักกันก่อนนะครับในชั่วโมงนี้ครับผม
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพันยศอัครอมรพงศ์ค่ะ และขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ค่ะ